สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศี ตุลและอะไรแน่พิจิกกะสิจะมีใคร พิจิก พิจิก เดือนนี้เป็นเดือนที่ตกปุตตะ นะตกปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆความตื่นเต้นความสดใสความ บันเทิงเริงรื่นแต่แต่แต่ ดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุด ในภพปุตตะดันไปอยู่กับคู่ดาวดาวคู่ศัตรูคือดาวราหูแต่ยังโชคดีที่ราหูที่มันทำมุมกับดาวอังคารเขาถือเป็น เป็นคู่คู่ธาตุลมนะคู่คู่คู่ธาตุลม คู่ลมกับไฟอ่ะมันก็ช่วยกันกระพือไงช่วยกันกระพือนะแล้วก็ศุกร์เข้าปุตตะเป็นมหาอุดเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัส รายได้มาเต็มนี่ รายได้มาเต็ม การเงิน หวนคืนกลับมาดีครั้งผู้ใหญ่มีศีลธรรมเข้ามาช่วยกอบกู้มาช่วยส่งเสริมเสริมพลังให้คุณให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะอย่างยิ่งเลยใช้คำพูดนี้ ดาวอังคารดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในภพมรณะถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายน เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นพินทุบาทเนาะ อังคารเล็งลัคนาเนี่ย ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเล็งลัคนาแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้มันอังคารมาอยู่ตรงนี้มันถือว่าเป็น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 พินทุบาทก็คือห้ามค้ำประกันเรื่องเงินทองนะ อังคารเป็นดาวประจำตัวเดินถอยหลังคุณก็จะหน่อยหน่อยหน่อย มึนๆหน่อยขาดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นนิดเป็นปะถอยหลังวุ่นวายไปหมดนะดาว พุธเนี่ยตัวดีเลยแหละใช้เงินมหากาพย์ นะคะ ต้องรอให้พุธเดินหน้า แต่ว่าพุธเนี่ยมันเดินหน้าแล้วถอยหลังอ่ะปวดหัวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบางทีก็ บางทีก็เอ้ย happy บางทีก็โอ๊ยเซ็งบางทีก็เบื่ออะไรแบบเนี้ย มันจะเป็น moment นี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เออดาวอังคาร สิบสี่มีนาถึงจะเดินปกติมันก็จะเริ่มมีอารมณ์ดีขึ้น moody ก็หายไปอ่ะแต่อังคารหนึ่งเมษาจะย้ายเข้าภพมรณะแล้วเนี่ยสภาพจิตใจก็จะกลับมาเข้มแข็งมีเกณฑ์รายได้เสริมเยอะขึ้น อาทิตย์เข้าภพปุตตะเป็นอุจจาวิราชคู่มิตรใหญ่กับดาวศุกร์นะจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะแต่ มันเป็นพินทุบาท ต้องระวังความขัดแย้ง ในการเจรจาเรื่องเงินทองเหมือนกันนะคะความรักก็ดูสดชื่นเนาะแต่ก็ต้องระวังถูกคนอายุน้อยร้อยร้านหลอกล่อเหมือนกันบางทีก็ทำให้คุณเสียใจ ลึกๆนะความรักจะมาเมื่อถูกที่ถูกเวลานั้นชาวราศีพิจิกต้องเข้าใจกันตัวเองก่อนว่าไขว่คว้าไปก็ไม่มีประโยชน์ นะเพราะว่า ราศีของคุณ จะเป็นราศีที่ มีคอนฟ lict มีประเด็นเรื่องคู่ครอง เป็นหนึ่งในสี่ราศีนะคะ ที่ต้องทำใจ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ พิจิกบางคนนะเขาแต่งงานช้า แต่ ช้าๆได้พาเล่มงามอ่าจำคำพูดพี่ไว้นะคะ อาทิตย์ที่เจอกับราราหูคู่ศัตรูคนนินทาว่าร้าย คนอิจฉาตาร้อนไม่ต้องไปฟัง ดาวแหมแต่มันไม่ฟังไม่ได้เพราะอะไรมะดาวพุธเดินถอยหลังถึงวันที่สิบหกมีนาประคองตัวเองไปให้เลยสิบหกมีนาเนาะอย่าอารมณ์เสียอย่าทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวต้องระวังพ่อแม่ป่วยด้วยเหมือนกันมีเกณฑ์ได้รับของเก่ามรดกเงินเงินเครดิตเงินที่เขาให้เป็นหนี้เป็นกู้หรือเงินถูกรางวัลหรือเงินถูกหวยหรือเงินออมสินเนี่ยนะเกต สัมพันธ์กับภพกัมมะ แล้วเป็นเกษตรด้วยนี่ก็ก็เรียกอะไร เอ่อ งานวุ่นวายไหลมาจนแบบไม่หยุดไม่หย่อน แต่ช่วงนี้คุณอาจจะ ยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาหรือความคิดที่เกี่ยวกับ จิตวิญญาณ อะไรแบบเนี้ยเพราะเกตอยู่ตรงเนี้ยเนาะ มีความเชื่อมั่นตัวเองมาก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 โดยเพราะพิจิกเนี่ยมันเป็นคนที่แบบ เซลล์อยู่แล้วนะ พอมีอีโก้มาส่งไหมก็ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาบางทีพูดแรงเกินไปไปทำร้ายจิตใจคนอื่นมันทำให้เราเสียเครดิตแล้วก็เสียเสียความนับหน้าถือตา ชั่วโมงนี้ก่อนถึงวันที่สิบหกนะมันจะมีจันทคาตจะหยอกย้อ ปอปั้นอะไรใครก็ ถอยมาสักนิดหนึ่ง เราเคยพูดอย่างนี้เขาไม่โกรธแต่วันนี้เขาอาจจะมันไม่ ไม่ happy ก็ได้เนาะไม่ happy ก็ได้ ความรักเนี่ยอย่างที่บอก มันเหมือนจะดีแต่ว่าดาวมันไปรุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วคู่ศัตรูนะหนึ่งกับแปดคู่ศัตรูสี่กับแปดเป็นคู่ศัตรูโชคดีที่มันอยู่ในราศี ของภพ เอ่อราศีมีนซึ่งเป็นภพธาตุน้ำแล้วมีดาว ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนนะศุกร์ สี่ พฤหัส สามดวงเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเหมือนกันหมดแล้วก็เป็นดาวที่ส่งเสริมกันก็ช่วยพยุงให้ผ่านไปได้ คือระวังเรื่องเนี่ยการลืมตัวการขี้โมโหการการที่แบบไม่ระงับยับยั้งชั่งใจมันจะทำให้พังน้ำก็เอาไม่อยู่เพราะว่าอาทิตย์ก็ใหญ่ นะตรงนี้เป็นอุจจาวิราชด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาไปอยู่ในเมฆเขาจะเป็นมหาอุดซึ่งยิ่งใหญ่มากแล้วด้วยดีมากสำหรับคุณด้วย และ ดาว เอ่อ ศุกร์ที่เป็นมหาอุดใช่ไหมอาทิตย์เป็นอุจาวิราช แล้วดาวใหญ่หมดเลยอยู่ตรงเนี้ยโอ้ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไตพิการในบางคนนะถ้าสมมุติดาวในไม่ดีนะไปเช็คๆกันนะ พี่รบกวนหน่อยช่วงมีนาเมษาพฤษภาไปเช็คเช็คดวงกันหน่อยและระวังอุบัติเหตุเพศภัยไม่ว่าใครก็ตามมากน้อยเจอเกิดขึ้นหมดตัวพี่เองเนี่ยนะคุณเชื่อป่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยพี่เป็นคนราศีกัน แล้วพี่ก็มีเอฟเฟกต์มากเพราะว่าดาวพี่มันก็ ทะลุทะลวงเหมือนกัน เดี๋ยวหัวชนนู่นเปิดรถเอาลืมเงยหัวขึ้นมาเอาบางที มีอุบัติเหตุทุกวันเลยใช่ไหมเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่พี่ก็มานั่งคิดว่าเออก็ให้มันมีทุกวันเล็กๆน้อยๆดีกว่าไปเจออุบัติเหตุใหญ่เราก็คิดอย่างนี้ก็เลยไม่เครียดปล่อยมันไปแต่ระวังตัวมากขึ้น นะคะ โอเคก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทำจิตใจให้สบายเดี๋ยวหลังสิบหกมีนาไปทุกอย่างก็จะโล่งโปร่งแล้วนะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามเยอะๆนะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ